ไอ้เจ้าหินนี่มันคือหินอะไรอะครับ
หินอันนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกว่า baking stone ครับเขาเป็นแผ่นเอาไว้รองอบพิซซ่าครับ
โอ้
วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากันนะครับคุณผู้ชมเวลาที่พูดถึงพิซซ่าเนี่ยนะครับแน่นอนว่าไม่มีแป้งโดไม่ได้เลยนะครับโดพิซซ่าเนี่ยครับง่ายจริงๆเอาละครับมียีสต์นะครับ เวลาการที่เราใช้ยีสต์เนี่ยนะครับเราต้องปลุกชีวิตเขานิดหนึ่งนะฮะเวลาปลุกชีวิตเขาก็ต้องใช้น้ำอุ่นๆนะครับเราจะใช้ 280 มิลลิลิตรนะครับใส่ยีสต์ลงไปครับ ยีสต์เขาก็จะโตในน้ำอุ่นนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยประมาณสักเนี่ยครับ1ช้อนชานะครับคนคนคนเขานะฮะให้เข้ากันแล้วเราก็พักเขาไว้นะครับให้ยีสต์ทำงานเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในแป้งขนมปังนะครับที่เหลือนะครับเราใช้แป้งขนมปังทั้งหมด430 กรัมนะครับใส่เกลือลงไปด้วยนะครับเกลือเราก็ใช้ประมาณสักช้อนชาครึ่งคนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปด้วยนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ
ถ้าใส่น้ำมันรำข้าวเข้าไปมันจะช่วยให้เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
น้ำมันรำข้าวก็จะช่วยให้แป้งของเราเนี่ยมีความนุ่มเหมือนเวลาที่เราทำเค้กอะครับอ่ะคนให้เข้ากันที่เหลือเราจะผสมกันละนะครับเอาพลเทลงไปตรงกลางซันนี่คนไป เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาแป้งของเราเนี่ยนะครับใส่ชามไว้นะครับพักประมาณ1ชั่วโมงครึ่งครับ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาเตรียมหน้าพิซซ่าฮาวาเอียนของเราได้เลยสับปะรดนะครับเราก็หั่นเป็นชิ้นสวยงามนะครับแล้วเราก็มีอันนี้ถั่วลันเตาแช่แข็งเวลาที่เขาออกมาน้ำแข็งจะเกาะเยอะๆนะครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยครับเอาน้ำร้อนเนี่ยครับเท แช่ไว้ประมาณสักครึ่งนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็กรองน้ำร้อนออกเท่านั้นก็ใช้ได้แล้วครับเรามาดูแป้งของเราเมื่อกี้ซันนี่จำได้ไหมครับตอนที่ก่อนเข้าเนี่ยลูกแค่ไหน
ลูกแค่นี้เอง
ตอนนี้แตนๆใหญ่ขึ้นไหมครับ
ว้าว ใหญ่ขึ้นมากเลยครับ
ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีดแป้งของเราแล้วนะครับเราแบ่งเป็นประมาณสัก3ส่วนแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยสูตรนี้เราทำได้ประมาณ3ชิ้นใหญ่ๆเราใช้แป้งนวลนิดหนึ่งก็ได้นะครับไม่ให้เขาติดนะฮะ หลายๆคนนะครับจะบอกว่าเวลาวางบน baking stone แล้วชอบติดหินใช่ไหมครับเอาออกยากมี trick นะครับง่ายๆเลยคุณผู้ชมวางบนกระดาษที่แบบเราใช้อบเค้กเนี่ยนะครับและสำหรับซอสมะเขือเทศนะครับที่เราจะใส่ลงบนหน้าพิซซ่านะครับอ่ะตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศที่มีผักหลายๆชนิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยทานลงไปก็จะได้ประโยชน์คุณค่าจากผักด้วยเดี๋ยวเราวางพิซซ่าของเราลงบนนี้ก่อนจะได้เอาเข้าเตาอบง่ายๆนะครับตัวซอสมะเขือเทศนะครับเราก็ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ทาทั่วๆนะครับให้บางๆ
มีทั้งแครอทมีทั้งซุกินี่แล้วก็มีมะเขือม่วงด้วยนะครับ
ครับชอบไหมครับ
ชอบครับ
เสร็จแล้วที่เหลือเราก็จะมาใส่หน้ากันแล้วครับซันนี่ครับ วันนี้เราอบโดยใช้ baking stone นะครับใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอบโดยไม่มี baking stone ก็จะใช้เวลาประมาณ 8-12 นาทีครับ ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทำไม่ยากเลยนะครับอาศัยการพรูฟแป้งแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองครับ
และนี่ก็คือพิซซ่าฮาวาเอียนครับ